ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ หลวงปู่ย้ำ ให้เร่งทำบุญทำทาน สร้างบารมี เป็นมรดกให้กินใช้สบายทั้งชาตินี้และชาติหน้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้แสดงธรรมถึงเรื่องทานไว้ว่า ทานคือเครื่องแสดงน้ำใจของมนุษย์ ผู้มีจิตใจสูง ผู้มีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ผู้อาภัพ ด้วยการให้ทานเสียสละ แบ่งปันมากน้อยตามกำลัง ของวัตถุเครื่องสงเคราะห์ที่มีอยู่ จะเป็นวัตถุทาน ธรรมทาน หรือวิทยาทานแขนงต่างๆก็ตาม ที่ให้เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น โดยไม่หวังค่าตอบแทนใดๆ นอกจากกุศล คือความดีที่เกิดจากทานนั้น ซึ่งจะเป็นสิ่งตอบแทนให้เจ้าของทาน ได้รับอยู่โดยดีเท่านั้น ตลอดอภัยทานที่ควรให้แก่กัน ในเวลาอีกฝ่ายผิดพลาดหรือร่วงเกิน คนมีทานหรือคนที่เด่นในการให้ทาน ย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผยและเด่นในปวงชน ผู้เป็นเช่นนี้ มนุษย์และสัตว์ตลอดเทวดาก็เคารพรัก จะตกในทิศใดแดนใดก็ย่อมไม่อดอยากขาดแคลน หากจะมีสิ่งหรือผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจนทนทุกข์ แม้ในแดนมนุษย์เรานี้ ก็พอเห็นได้อย่างเต็มตา รู้ได้อย่างเต็มใจว่า ผู้มีทานเป็นเครื่องประดับตัว ย่อมเป็นคนที่ไม่ล้าสมัยในสังคม และบุคคลในทุกชั้นไม่มีใครรังเกียจอำนาจทาน ทำให้ผู้มีใจบริจาคเกิดความเคยชินต่อนิสัย จนกลายเป็นผู้มีฤทธิ์ บันดาลไม่ให้อดอยากในภพที่เกิด กำเนิดที่อยู่นั้นๆ ฉะนั้นทาน และคนที่มีใจเป็นนักให้ทานเสียสละ จึงเป็นผู้ที่ค้ำจุนโลกให้เฟื่องฟูตลอดไป โลกที่มีการสงเคราะห์กันอยู่ ยังจัดเป็นโลกที่มีความหมายตลอดไป ทานจึงเป็นสาระสำคัญ สำหรับตัวและโลกทั่วๆไป ผู้มีทานย่อมเป็นผู้อบอุ่น และหนุนโลกให้ชุ่มเย็น ไม่เป็นบุคคลและโลกที่แห้งแล้ง แข่งกับทุกข์ตลอดไป พื้นแผ่นดิน แม่น้ำ ภูเขา ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ คนเรามีปัญญาถมให้เป็นถนน ขุดให้เป็นแม่น้ำลำคลอง ทำสะพานข้ามแม่น้ำใหญ่ สร้างทำนบกั้นน้ำฉันใด ความขรุขระของชีวิตเพราะกรรมเก่า ก็ฉันนั้น เหมือนความขรุขระของแผ่นดินตามธรรมชาติ คนเราสามารถประกอบกรรมปัจจุบัน ปรับปรุงสกัดกั้นกรรมเก่า เหมือนอย่างสร้างทำนบกั้นน้ำ เพราะคนเรามีปัญญา อันที่จริงทั้งความสุข ทั้งความทุกข์ เป็นอุทกภัยเหมือนกัน ถ้ามีสิ่งที่เป็นเกาะเป็นที่พึ่งของใจดีแล้ว ก็ไม่เดือดร้อน การให้เป็นเกาะที่พึ่งของใจนี่เอง คนมีบุญก็คือคนมีเกาะของใจดี ที่ได้สร้างสะสมมาแล้ว และกำลังสร้างสมอยู่ ผู้ที่ทำกรรมดีอยู่มากเสมอๆ จึงไม่ต้องกลัวกรรมชั่วในอดีต หากจะมีกุศลของตน ที่จะชูช่วยให้มีความสุขความเจริญสืบไป และถ้าได้แผ่เมตตาจิตอยู่เนืองๆ ก็จะระงับคู่เวรอดีตได้อีกด้วย และระงับได้ตลอดถึงปัจจุบัน ให้เชื่อกฎแห่งกรรม พอทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นผู้ให้กำเนิด ทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่ว จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป ทำบุญละบาปกันดีกว่า ทำกรรมดีละกรรมชั่ว ทำใจกำจัดกิเลสตัณหา อันนี้แหละของแท้ เรื่องของกรรมนี้ตัวใครตัวมัน ทำแทนกันไม่ได้ พวกเปรต ก็คือพวกที่ตอนเป็นมนุษย์นี้ ไม่ทำบุญเลย ทำแต่บาป ตายไปก็ไปเป็นเปรต ชอบขโมย ชอบลักทรัพย์ ชอบโกหก หลอกลวง ไม่ชอบทำบุญ ตายไปก็ไปเป็นเปรต ไม่มีบุญติดตัวไป ในทางตรงกันข้าม ถ้าชอบทำบุญไม่ชอบทำบาป ตายไปก็จะไปเป็นเทวดากัน นี่แหละของจริง กลับไม่มาสนใจทำกัน ควรมาแก้ที่เหตุ อย่าแก้ที่ผล ผลแก้ไม่ได้ ผลมันเป็นแล้วเป็นไป เป็นเปรตแล้วไปแก้ให้เป็นเทวดาก็ทำไม่ได้ ต้องรอให้ผลกรรมก่อน หมดจากวาระของเปรต กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ต้องรอให้ผลกรรมก่อน ถึงจะมาเป็นเหตุใหม่ได้ มนุษย์นี้เป็นภพเดียว ชาติเดียวที่เป็นผู้ทำเหตุ ภพอื่นนี้เป็นผู้ไปรับผล เทวดาก็ไปรับผลจากเหตุ ที่ทำไว้ตอนที่เป็นมนุษย์ ไปอุบายก็ไปรับผลของเหตุที่ทำไว้ เมื่อตอนเป็นมนุษย์ ตอนนี้เราเป็นมนุษย์อยู่ จงรีบสร้างเหตุกัน สร้างเหตุที่จะให้เป็นเทวดา เป็นพรหม ให้เป็นพระอริยเจ้า ตอนนี้คนบอกทางสอนวิธีแล้วไม่เอากัน อยากจะไปเป็นเปรตกัน อยากจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน พวกที่เข้าวัดทำบุญทานใส่บาตร พวกที่รักษาศีล พวกนั้นกำลังสร้างเทวดากัน พวกที่มาถือศีลแปด นุ่งขาวห่มขาวกัน ก็กำลังสร้างพรหมโลกกัน กำลังเตรียมตัวไปพรหมโลก ทำวีซ่าซื้อตั๋วเครื่องบิน พวกที่มาบวช มาตัดตัณหากิเลส ก็เตรียมตัวไปนิพพานกัน ให้เชื่อกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี การทำความดีเป็นการสะสมผลบุญ ที่จะสนองให้เราได้รับสิ่งที่ดีในอนาคตและในชาติหน้า ซึ่งโดยแท้จริงการทำบุญนั้น ทันทีที่ทำก็เป็นความสุขแล้ว เพราะบุญคือ การทำความดีด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้อิ่มเอิบเบิกบานใจ โดยทั่วไปคนมักทำบุญกุศลด้วยการบริจาคทรัพย์สิ่งของ หรือให้ทานในโอกาสต่างๆ เช่น บริจาคช่วยผู้ประสบภัยธรรมชาติ ร่วมสร้างศาสนสถาน ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ช่วยเด็กกำพร้า หรือช่วยซื้อโลงศพ เป็นต้น ซึ่งนับก็ว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่เชื่อไหมครับว่าในชีวิตประจำวันของคนเรานั้น เรามีโอกาสทำความดี หรือทำบุญได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องใช้เงินทองหรือสิ่งของ ถึงแม้เราจะไม่ได้มีอาชีพเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล ที่ต้องช่วยเหลือคนเป็นประจำอยู่แล้วก็ตาม อีก 9 วิธีทำดี ได้บุญแบบไม่ต้องใช้เงิน เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ฟัง ได้สะสมกุศล ให้เพิ่มพูนขึ้นไป มีดังต่อไปนี้ 1. คือเมื่อตื่นแต่เช้าขึ้นมา ก็ให้คิดแต่สิ่งดีๆ ทันทีที่ตื่นนอน หากเราคิดถึงแต่สิ่งที่ดีที่งาม ก็จะทำให้จิตใจเราสดชื่น กระตือรือร้น พร้อมที่จะรับมือกับชีวิตประจำวัน ด้วยความรื่นเริง ไม่หงุดหงิดโมโห นอกจากจะมีความสุขแล้ว คนรอบข้างเราก็มีความสุขไปด้วย ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง 2. การยิ้มแย้มแจ่มใสในแต่ละวัน หากเราจะรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ว่าจะยิ้มกับคนรู้จัก หรือไม่รู้จักก็ตาม หน้าตาของเราก็จะดูเป็นมิตร ทำให้คนอยากเข้าใกล้ ถ้าเราเป็นพ่อแม่ยิ้มกับลูกก่อนไปทำงาน ลูกก็จะดีใจ ลูกยิ้มกับพ่อแม่ พ่อแม่ก็สบายใจ ว่าต่างคนต่างก็ไม่มีเรื่องเดือดร้อนใจแน่ หรือหากมีก็กล้าจะมาปรึกษาหารือ หรือหากเป็นเจ้านายยิ้มกับลูกน้อง ลูกน้องก็รู้สึกว่าวันนี้นายอารมณ์ดี ทำให้ทำงานด้วยความมั่นใจ ไม่ต้องระแวงว่าจะถูกเรียกไปต่อว่า 3. การทักทายที่ดี คนบางคน นอกจากจะไม่ยิ้มแย้มกับใครแล้ว ยังชอบทำหน้าตาบึ้งตึง ไม่คิดจะพูดจาทักทายใครด้วย ซึ่งถ้าเกิดทำงานด้านบริการ คนมาติดต่อ คงรู้สึกเกรงและกังวล ดังนั้นนอกจากยิ้มแย้มแจ่มใสแล้ว เราก็ควรจะเอื้อนเอ่ยวาจา ทักทายผู้มารับบริการก่อน การทักทายปราศัยกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้มาขอรับบริการ เพื่อนฝูง คนรู้จัก ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือแม้แต่คนที่มาทำงานให้เรา เช่น แม่บ้าน ยาม จะทำให้เขารู้สึกเป็นมิตร และอบอุ่นใจ ทำให้บรรยากาศในที่นั้นๆดีขึ้น 4. แบ่งปันน้ำใจไมตรี สามารถทำได้ทุกที่และทุกเวลา เช่น ช่วยพ่อแม่จัดโต๊ะอาหาร ล้างถ้วยชาม ลุกให้เด็กผู้หญิงท้องหรือคนแก่นั่ง ช่วยถือของหนักให้คนในรถเมล์ หยุดรถให้คนข้ามถนน หรือรถคันอื่นไปก่อน ช่วยแบ่งเบาภาระให้เพื่อนในที่ทำงานเป็นต้น การให้ความช่วยเหลือเช่นนี้ เป็นการทำบุญด้วยการลดความเห็นแก่ตัวของตัวเรา และทำให้เราได้รับมิตรไมตรีตอบสนองกลับมาด้วย 5. ปลูกปลอบให้กำลังใจ ช่วยแก้ไขปัญหา หลายๆ ครั้งที่เพื่อนฝูงญาติมิตร อาจประสบปัญหาชีวิต และเกิดความทุกข์ใจแสนสาหัส สิ่งที่ดีที่สุดก็คือความเป็นมิตร และถ้อยคำที่ปลุกปลอบให้กำลังใจ คำพูดดีๆ ที่มาจากใจ จะทำให้ผู้ที่ตกอยู่ในห้วงทุกข์ รู้สึกดีขึ้น และมีพลังที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปได้ 6. ให้คำชมด้วยความนิยมยินดี การกล่าวคำชื่นชมต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ย่อมจะทำให้ผู้รับคำชม รู้สึกปลาบปลื้มยินดี และมีความสุขได้ โดยเฉพาะในเรื่องที่เขาทำสำเร็จ แต่ทั้งนี้ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และความจริงใจด้วย ดูตัวอย่างเราเอง แค่วันไหนแต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อ และมีคนชม เราก็หน้าบานไปทั้งวันแล้ว เช่นเดียวกัน ทุกคนล้วนอยากได้การยอมรับและคำชมทั้งนั้น เพราะคำชมจะเป็นการเสริมเพิ่มกำลังใจ ให้อยากทำดียิ่งๆขึ้นไป 7. แนะนำให้คำสอนที่ดี มีคุณค่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานภาพใด เช่น เป็นลูก เป็นพ่อแม่ ลูกน้อง เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมอาชีพ หากเราจะมีเมตตา แนะนำในสิ่งที่ดี มีประโยชน์ และคุณค่าต่อผู้อื่น หรือสอนในสิ่งที่เราชำนาญให้แก่ผู้อื่น ก็จะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมให้ดียิ่งขึ้น และผลก็จะย้อนมาสู่ตัวเราผู้ทำด้วย 8. การให้อภัยในความผิดพลาดของผู้อื่น โดยทั่วไปคนเรามักจะให้อภัยตัวเองง่าย และมีข้อแก้ตัวให้ตนเองต่างๆนานา แต่ถ้าผู้อื่นผิดพลาดแล้ว เรามักจะเห็นเป็นเรื่องใหญ่ และตำหนิติเตียนไม่รู้จักจบ ดังนั้นเราจะต้องหัดมีเมตตา รู้จักให้อภัยต่อผู้อื่นให้ง่าย เหมือนให้อภัยแก่ตัวเราเอง เพราะการให้อภัยจะทำให้เราไม่ผูกใจเจ็บ ไม่อาฆาตมาตร้าย ไม่ก่อศัตรู และทำให้จิตใจเราสงบเย็น เป็นการฝึกจิตพื้นฐานอย่างหนึ่ง ที่จะนำไปสู่กุศลขั้นสูงอื่นๆต่อไป และ 9 ฝึกจิตให้สงบและสบาย ด้วยการทำสมาธิหรือสวดมนต์ การทำสมาธิฟังดูเหมือนจะยาก แต่จริงๆแล้วเราทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือทำอะไรอยู่ เช่น กินข้าว อาบน้ำ ทำการบ้าน ทำงานบ้าน อ่านหนังสือ อยู่ที่ทำงาน หัวใจหลักคือให้เอาใจไปจดจ่อ ในสิ่งที่ทำเพียงอย่างเดียว จะทำให้เราทำทุกอย่างได้ดีขึ้น เพราะไม่พะวักพะวงคิด หรือทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน อันทำให้ขาดสติ และทุกๆคืนก่อนนอน ก็ควรสวดมนต์ไหว้พระที่เรานับถือ โดยอาจเลือกบทสวดมนต์สั้นๆที่เราชอบ เสร็จแล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วย และผู้อื่นตามสมควร ท่านผู้ฟังครับ ที่กล่าวมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่า การทำความดีที่ไม่ต้องใช้เงินเลย แต่สามารถปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้ โดยไม่ยากเย็นเข็ญใจจนเกินไป อีกทั้งปฏิบัติแล้วก็จะเป็นบุญกุศล ที่จะเกื้อหนุนให้เรา และคนรอบข้างมีความสุข เพราะคำว่าบุญในอีกความหมายหนึ่งก็คือ เครื่องชำระกายใจให้บริสุทธิ์ เป็นการทำประโยชน์ให้แก่ตัวเราเองและผู้อื่น และยังช่วยลดกิเลสและความเศร้าหมองต่างๆได้ ดังนั้น ควรให้ทาน ควรทำบุญ เพราะบุญเป็นอุปการะ แม้แก่เทวดา มนุษย์ และบรรพชิต การทำบุญไว้กับมือของตนเอง นี่แหละดีที่สุด แน่นอนที่สุด การมัวประมาทรอไว้ให้ญาติทำให้เมื่อตายไปแล้ว โอกาสที่จะได้รับนั้นยาก เพราะอาจไปเกิดในภูมิที่รับไม่ได้ หรือพอจะรับได้ แต่เขาไม่ทำอุทิศไปให้ก็อดอีก จงอย่าประมาททำบุญด้วยตนเอง ดีกว่ารอผู้อื่นทำให้เมื่อตายแล้ว มีน้อยก็ทำน้อย มีมากก็ทำมาก ทำตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธา โดยไม่ให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ